สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ ปลูกคะน้าไว้ค่ะ แล้วก็ ฝนตกเนาะสี่คืนติดต่อกันนี่ค่ะ เขาก็ เริ่มจะติดแล้วค่ะ ก็จะ เอาขี้วัวมาใส่เนาะ ค่ะ ฝนตกดินก็แน่น ก็ทำการ คุยๆไว้แบบนี้ค่ะ จะได้เอาขี้วัวมาใส่ตามร่องนี่ค่ะ เพราะว่า ผักเนี่ยเขามีรากฝอยเขาจะกิน สารอาหารจากรากฝอยของเขาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง หว่านไว้วงล้อรถนู่นค่ะหนึ่งซองค่ะ ขึ้นหนาแน่นมาก แล้วก็ ถอนมาปลูกไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอาไว้เก็บเด็ดกินเด็ดยอดของเขาแล้วเขาก็จะแตกเนาะเอาไว้เก็บกินได้นานหลายเดือนเลยค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งจีน อันนี้เป็นผักกาดหอมค่ะ กาดหอมโปรยๆไว้ตรงนี้ค่ะ ถ้าเขาขึ้นถี่ๆแบบนี้เราก็ถอนปลูกที่อื่นได้ค่ะ อันนั้นเป็นกวางตุ้งใบค่ะ ก็ขึ้นดีพอประมาณค่ะ อันนั้น ครึ่งซอง เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูขี้วัว นี่ค่ะขี้วัว ซื้อเข้ามาค่ะ กระสอบละยี่สิบบาท นี่ค่ะ จะเอามาใส่ผักนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ปลูกผักหน้าร้อนดูแลยากค่ะ คุณผู้ชม ก็ เลยปลูกไม่เยอะค่ะ ปลูกพอได้กินค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นผักกาดหอมเหมือนกันค่ะเอามาโปรยโปรยไว้ ของเจียไตขึ้นดีค่ะ ของเจียไต กาดหอมของเจียไตนี่ค่ะ คุยคุยขึ้นแบบนี้แล้วเราก็จะเอาขี้วัวใส่ตาม ร่องเขาแบบนี้ อันนี้หวาน อันนี้หวานเอาเลยค่ะ อันนี้หวาน หนึ่งซองค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะใส่ขี้วัวเหมือนกัน นี่ค่ะ เริ่มตั้งต้นแบบนี้แล้วเราก็ใส่ขี้วัวได้แล้วค่ะ เราหว่านครั้งแรกเนาะแล้วทีนี้ขึ้นมาก็รากโรยแล้วก็เอาขี้เก็บมาโรยดินมาโรยอีกกบรากของเขาค่ะ นี่ค่ะเริ่มตั้งต้นแบบนี้เราก็เริ่มบำรุงแล้วค่ะคือเอาขี้วัวมา โรยได้แล้วค่ะ เมื่อวานนี้ไม่ได้รดน้ำเพราะว่าฝนตกสี่คืนติดต่อกันมันชื้นเนาะ เมื่อวานนี้แดดทั้งวันค่ะไม่ไม่ได้รดแต่วันเนี้ย พอเอาขี้วัวใส่แล้วก็จะรดน้ำค่ะ เรามาใส่เอาขี้วัวใส่ผักกันเลยค่ะ ใส่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวให้เขาโตกว่านี้เดี๋ยวก็ใส่อีกค่ะนี่ค่ะ ใส่เยอะเดี๋ยวกลัวเขาเค็มเกินไปกลัวเขาตายค่ะใส่ประมาณนี้เดี๋ยวให้เขาโตกว่านี้เราใส่อีกค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมารดน้ำกันค่ะ จะใส่อันนี้หน่อยนี่ค่ะ อันนี้ก็จิ้งหรีดกัดประจำเลยค่ะ ขึ้นมากัด กัดแล้วก็ซ่อมกัดแล้วก็ซ่อมอยู่อย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยว มารดน้ำกันค่ะ ดินยังชุ่มชื้นอยู่ค่ะ แต่เราก็รดให้ขี้วัวนี้เปียกๆนิดนึงค่ะ เรามุงสแลมนี่ก็ถ้าแดดออกก็ไม่แห้งจนเกินไปค่ะ เพราะว่าเรามีสแลม กรองแสง ค่ะ ปลูกผักหน้าร้อนดูแลยากค่ะ เพี้ยไฟหมัดค่ะ จิ้งหรีด ศัตรูของเขาเยอะค่ะ ไม่เหมือนหน้าหนาว หน้าหนาวนี่ปลูกง่ายค่ะ อันนี้ก็ ต้นไหนที่ว่ามันเหี่ยวไม่ขึ้นเราก็ถอนเอามาปลูกใหม่ค่ะ เดี๋ยวเจ็ดวันมาดูอีกทีนะคะ เขียวชอุ่ม เดี๋ยวตอนเย็นรดใหม่ รดเพื่อที่ว่าขี้วัวอยู่ตามใบของเขานะคะ จะได้ตกลงมาค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขี้วัวเป็นผงค่ะ ผงดี ถ้าเป็นก้อนนี่ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เป็นขี้วัวขุ่นค่ะ เขาเกี่ยวหญ้าเนาะ แล้วก็ไปให้วัวกินนี่ก็ ขี้วัวออกมาเขาก็นำมาตาก ขายกระสอบละยี่สิบบาทค่ะ เจ้านี้ขายถูกหน่อย กระสอบละยี่สิบบาทคืนถุงปุ๋ยให้เขาค่ะ เขาขอถุงปุ๋ยคืน ในหมู่บ้านเดียวกันค่ะ เขาเลี้ยงวัว ชอบขี้วัวค่ะ ขี้วัวนี่ใส่ผักชอบมาก เคยซื้อไก่แล้วค่ะ ไก่พันไข่ โอ้ย ขี้ไก่เวลาเราเอามาโปรยใส่ผักแล้ว มัน เราก็ อันนี้เนาะ ขยง แต่เป็นขี้วัวนี่ไม่ขยงเพราะมันเป็นหญ้าเนาะ ก็เลยไม่เอาละขี้ไก่ ก็เลยเอาขี้วัวนี่แหละค่ะ นี่รดน้ำอย่างนี้แล้วหอมนะคะเนี่ย ปลูกน้อยๆพอได้เก็บกินค่ะ เพราะว่าเป็นผักหน้าร้อน ปลูกยากดูแลยากค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาแกบมั่งดินมั่งมากรบ เพราะว่ารากเขาลอยค่ะ นี่ค่ะ ขี้วัวแห้งโรย ค่ะ ด้านนี้เราถอนปลูกถอนแต้มเนาะ อันนี้จะต้นใหญ่ พาคุณผู้ชมชมไม้มงคลค่ะ เพราะว่าฝนตกสี่วันสี่คืนค่ะ ตกแต่ตอนกลางคืนสี่คืน จะเป็นยังไงมั่งเนาะ มาชมกันค่ะ เพราะว่าไม้มงคลนี้ไม่ชอบ น้ำแฉะค่ะ ไม่ชอบ ฝนตกเยอะ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ต้องต้องเอาไว้ร่มค่ะ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ไม้มงคลนะคะ อันนี้คือต้นชบาค่ะ นี่ค่ะ เริ่มแตกแล้ว นี่ค่ะ เริ่มแตกแล้ว ดอกตุ้มๆค่ะ นี่ค่ะ อืม เดี๋ยววันนี้ต้องรดน้ำสักหน่อย เคราฤาษี ได้น้ำแล้วค่ะ มีใบแหลมๆออกมาละ มาอัปเดตไม้มงคลเรา ดูสิคะว่าฝนตก สี่วันสี่คืน เอ้ย ตกสี่คืนนี่มันจะเป็นลักษณะไหน ค่ะ นี่ค่ะ ก็ยังไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า มันช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งเนาะตกสี่คืนนี่ก็เขาก็แห้งแล้วค่ะ เมื่อวานนี้แดดทั้งวัน ถ้าเป็นหน้าฝนตกชุกๆทั้งวันทั้งคืนนี่เป็นแน่นอน เน่าตายแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ มีอะไรมาเพิ่มเติมอีกคะ นี่คือบัลลังก์เจ้าสัวค่ะ นี่ค่ะ อู้แตกใบอ่อนๆแล้ว นี่ค่ะ อันนี้คือบัลลังก์เจ้าสัว รวยไม่เลิก อันนี้ ลิ้นมังกร งาช้างแคะค่ะ นี่ค่ะ ได้เอก้านใบของเขาค่ะมาสองก้านอย่างนี้ค่ะ ตัดแล้วก็จิ้มไว้ นี่ประมาณ นู่นเลยค่ะ สองเดือนสามเดือนนู่นเลยค่ะ ถึงจะเห็นไอ้หน่อเขาขึ้นค่ะ ช้าค่ะ แต่ก็ขึ้นชัวร์ค่ะ อันนี้กุหลาบหินดูสิคะ ชื่นชื่นเลยคือแบบดูเขา สดชื่นอะ มาดูสวนถาด สวนถาดก็น่ารักมากๆค่ะ เฟิร์นกนกก็เริ่มแตกใบแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นใบแดงพอตากแดดเนาะ บ้านสวนก็ตัดทิ้ง อันนี้ต้นอะไรเอ่ย นี่ค่ะ ยังไม่เป็นไรค่ะ ตกสี่คืนยังไม่เป็นไรค่ะ ยังสวยค่ะ ถ้าหน้าฝนจริงๆนี่ก็ต้องหาร่มให้เขาเลยแหละค่ะ กลัวเขาเน่าเนาะ นี่ค่ะ มุมโน้นก็เป็นคะน้า คะน้าเห็ดหอม ถ้าเขางามเขาโตก็ พอได้เก็บกินค่ะ นี่ค่ะ ผักแพรวก็งามงามค่ะ ผักแพรว กุ้ยช่ายก็งาม ต้องโอก็งามค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้บ้านสวนด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ